พี่น้องชาวราศีพิจิกครับในปี 2569 นี้นะครับ รวยนะครับยิ่งใหญ่ก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบ้านมีที่ดินนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ดีมากน่าสนใจมากนะครับส่วนรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้าง มาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพิจิกในปี 2569 นะครับ ก็มาบอกเล่าแนวทางของดวงว่าปีหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเอาเป็นว่าทั้งปีพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับว่างานเงินความรักอุปสรรคคืออย่างไรบ้าง ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ชาวราศีพิจิกคือคนเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม หรือว่า ผู้ที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพิจิกก็ดูได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับตามที่ ขึ้น ตรงนี้นะครับเป็นที่ติดต่อนะครับ เอาละครับมาดูกันว่าดวงคนราศีพิจิกในปี 2569 จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันครับ เราเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าคือการเดินหน้าต่อไปได้นะครับการที่รอก็ประสบผลสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ มีโอกาสได้รับงานใหม่ทำงานใหม่มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่สำหรับคนทำงานประจำนะครับคือก้าวหน้าขึ้น หรือก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของงานเสริมได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆเข้ามาตลอดนะครับการรอคอยจะมีความสมหวังชีวิตในการงานก็จะดีขึ้นตามลำดับตามความรู้ความสามารถนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับนี่คือ การเดินหน้าต่อไปนะครับชีวิตก็คือความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงการอดทนการต่อสู้ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะเป็น กุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับคนรุ่นใหม่คนที่มีความพยายามคนที่อยากจะเริ่มต้นโอกาสของการงานก็ยังมีคือเปิดกว้างในส่วนของการงานนะครับไม่ถึงขนาดว่าอับจนหาหนทางไม่เจอนะครับมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็น10เหรียญอันนี้ระดับที่มัน มันมั่นคงขึ้นแล้วนะครับท่านก็ยังมีโอกาสที่จะสานต่อการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับการทำธุรกิจการเจรจาการวางแผนการจัดการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับคือตั้งแต่ระดับทั่วๆไปยกระดับขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาคือจะเป็นช่วงของการจัดการที่ดีนะครับคือเกิดความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ งานก็จะก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นและที่ตามมาคือรายได้และก็การเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยมีการวางแผนมีการลงทุนที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าสเปะสปะหาทางเดินไม่เจอนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของการเงินนะครับการเงินมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5ดาบนะครับ5ดาบอันนี้เป็น เรื่องที่ควรระวังไว้ก่อนนะครับอาจจะมีใครบางคนมาทำความเดือดร้อนให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ ทำความเสียหายเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของเงินเงินทองทองนำไปสู่ความขัดแย้งต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะครับคือเหตุการณ์สถานการณ์มันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วก็ระวังไว้ก็จะทำให้เราจัดการปัญหาต่างๆได้ทันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับ The Sun เส้นทางของความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับ The Sun นี้จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานนะครับรวมทั้งการดำเนินชีวิตคือจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ส่วนหนึ่งก็มาจากจุดนี้ด้วยทีนี้การเงินก็จะดีขึ้นรายได้มั่นคงขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดเด่น เป็นช่วงชีวิตที่มีความสมบูรณ์นะครับในปี 2569 งานและก็การเงินชื่อเสียงบารมีครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น Lover นะครับเส้นทางความรักนี่ดูเหมือนว่าท่านจะมี เรื่องต้องจ่ายค่อนข้างจะมาก เขาเรียกว่าใช้จ่ายตามอำเภอใจตามความชอบนะครับคือชอบอะไรก็จัดไปเลยประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะชอบสิ่งใดมักจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองด้วยว่าจะบริหารการเงินตัวเองอย่างไรนะครับความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับชาวราศีพิจิกอาจจะมองว่าความสุขคือการใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดู เรื่องที่3นะครับนั่นคือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Justice นะครับ Justice คือการทำสัญญานะครับการเจรจาการตกลงการไกล่เกลี่ยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับบางคนก็จะมีการ จดทะเบียนทำสัญญานู่นนี่นั่นเข้ามานะครับก็จะเป็นเรื่องที่แก้ไขปรับปรุงทำความเข้าใจทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคำว่าความรักนะครับคือมีหลักฐานชัดเจนขึ้นในการที่จะ ดำเนินชีวิตคู่กันต่อไปนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น ราชาถ้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับท่านสวนะครับอย่าง หมอฮักอย่างนี้นะครับก็อาจจะอายุมากขึ้นก็จะมีความรู้สึกสับสนว้าเหวบ้างในบางครั้งบางเวลานะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกติของอารมณ์และชีวิตของมนุษย์เรานะครับไม่ใช่ว่าเราจะดีตลอดยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดบางวันก็จะมีความว่าสับสนรอคอย ใจเย็นๆหนักแน่นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องความรักนะครับเป็นเรื่องของการเงินเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็น8เหรียญนะครับหน้าที่การงานความรับผิดชอบพิเศษก็จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยทำให้ สถานะการงานการเงินครอบครัวไม่ขัดสนนะครับก็คือมีเงินเข้ามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่4เรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวทางชีวิต เป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น3ดาบนะครับ3ดาบก็ต้องเป็นเรื่องของแนวทางนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคถ้ามันเกิดขึ้นความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการเจรจาใดๆก็ตามขอให้รอบคอบนะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับเจอคนใช้อารมณ์เราก็ต้องหนักแน่นมีเหตุมีผลใจเย็นๆเพิ่มเข้าไปนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ของความสุข ความสนุกสนานงานเลี้ยงกิจกรรมนะครับการทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะอบรมสัมมนาคือจะมีกิจกรรม ค่อนข้างเยอะในปี 2569 นะครับบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ต้องระวังบางทีมีผลกระทบเกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความสูญเสียเสียหายก็เป็นไปได้นะครับขึ้นอยู่กับการระมัดระวังของตัวท่านด้วยนะครับการทำสัญญาการงานต้องรอบคอบเรื่องการเงินก็ต้องระวังอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของความรักก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังถ้าท่านเข้าไปอยู่ร่วมกับคนจำนวนมากทำกิจกรรมปาร์ตี้สังสรรค์ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตต้องรอบคอบต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของแนวทางนะครับเป็น6ไม้เท้า เรื่องงานนะครับการรองานก็จะดีขึ้นได้งานนะครับเป็นต้นว่าการสมัครสอบการสัมภาษณ์งานการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมการขยับขยายสร้างโอกาสให้กับตัวเองก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นความรักก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินดีขึ้นชีวิตก็จะดีขึ้นแบบอาจจะช้าหน่อยบางคนนะครับแต่ว่าแนวโน้มก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 นะครับซึ่งเป็นแนวทางชีวิตเพิ่มเติมนะครับเป็น 8 ไม้เท้านะครับอันนี้คือการขยับขยายที่ดีขึ้นนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆขยายงานสร้างงานสร้างอาชีพและก็ที่ดีกว่านั้นคือมีโอกาสเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านมีที่ดินประมาณนี้นะครับคือกับเกิดความมั่งคั่งเกิดความสมบูรณ์นะครับทั้งบ้านทั้งที่ดินก็มีโอกาสเป็นเจ้าของครับ สรุปดวงคนราศีพิจิกในปี 2569 นะครับชีวิตการงานจะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นก้าวหน้าตามลำดับได้รับงานใหม่ตำแหน่งใหม่ เดินหน้าต่อไปเคลื่อนไหวชีวิตดีขึ้นตามลำดับตามความรู้ความสามารถรวมทั้งงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นมาด้วยนะครับชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีก็ตามมาทรัพย์สินรายได้การเงินเด่นมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วย ก็ต้องจัดการบริหารให้ดีนะครับเพราะว่าท่านอาจจะชอบพอใจในการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินเป็นจำนวนมากๆอันนั้นก็เป็นความสุขส่วนบุคคลนะครับเส้นทางความรักนะครับดูเหมือนว่าท่านมีปัญหาที่ต้องสะสางต้องแก้ไขนะครับเป็นต้นว่าทำสัญญาใหม่ตกลงเจรจาทำนิติกรรมอะไรใหม่ๆเหล่านี้ข้อตกลงใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับบางคนก็รอเวลานี้แหละรอเวลาที่จะแก้ไขจัดการให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนข้อระวังนะครับระมัดระวังเรื่องคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านเสียงานเสียโอกาสตรงนั้นตรงนี้เสียเงินขัดแย้งทะเลาะวิวาทใจเย็นๆหนักแน่นตรวจสอบและก็ระมัดระวังเรื่องของงานที่มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆก็ต้องตรวจสอบระมัดระวังดีๆถ้าปาร์ตี้สังสรรค์เยอะแยะก็อาจจะกระทบต่อสุขภาพนะครับโอกาสดีคือมีความสำเร็จสิ่งที่รอจะสมหวังมีบ้านมีที่ดินมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องดาวดวงคนราศีพิจิกในปี 2569 มาพอสมควรนะครับสั้นๆพอเป็นแนวทางทั้งงานเงินความรักอุปสรรคและวิถีชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีงานมั่นคงก้าวหน้ามีความรักที่สมบูรณ์และก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับสวัสดีครับ